มองเทพมีแต่คนน่ารักน่ารัก มิวโสดไหมครับ
โสดค่ะ
อ่าเฮ้ยโอเคโอเคเราเราเราอ๋อ
โอเคเราต้องไม่เอิกกันเลย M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  ขอชี้เป้าฟิล์มหน่อยครับผมดูได้ไหม
แอมแอม แอมแอมแอม
เอารุนบักแตงโม สวัสดีครับพวกเราเดอะสแน็คครับผมผมจีโน่ครับ
สวัสดีครับพวกเราเดอะสแน็คครับผม ผมปอนครับ
ปวโจ้ครับผม
และตอนนี้ครับผมเราก็มาอยู่งาน อี ดี เอ็ม นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไม่เราเปิดรายการไง
แต่งตัวอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย แต่งตัวเท่ดี คือกูรู้ว่าแสงโสมเขามีแฟชั่นเซ็ตของเขาเออแต่ว่าเราไปเปิดรายการที่ที่แบบให้คนดูเพื่อนๆเราเนี่ย
อ่า
ได้เห็นที่แบบสิ่งสวยๆงามๆกันหน่อยไหม
ไปไปไปพี่โอ้ยแต่สวยเยอะมากเลยนะ
เออ โอ้นี่มันบักแตงโมวันนี้ผมมาด้วยทรงผมใหม่ของผมครับผม
ดัดเหมือนใครนะ
ดัดเหมือน your boy ที เจ
ยิกหย่อยนะครับพาผมมาทำอะไรเนี่ย
อ่ะ ถ้างั้นขอพูดอย่างเป็นทางการ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ชี้เป้านั่นเอง
ไอโอพูดแล้วเว้ย
ที่การหาจุดสาวสวยอยู่ที่ไหนผมเซียนเรื่องงาน อี ดี เอ็ม
ไม่รู้อะดิปอน
มาถึงเขาทำอะไรก่อน
เขาเขาลงรถ
ไม่ใช่ถึงงานแล้วเข้างานแล้วเขาจะทำอย่างแรก
ถ่ายรูปเช็คอิน
อ่ะจุดนั้นแหละเขาต้องมายืนรวมตัวกันด้วยเฮ้ยเห็นป้ายแสงโสมนี่ไหม
อ่ะ โอเค
เราไปยืนแถวนั้นดีกว่า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผม
ชื่อมิวค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองเฮ้ยเรียนอยู่ปะ
อ๋อ
เรียนอยู่ค่ะ
อ๋อเรียนที่ไหนครับ
มากรุงเทพค่ะ
มกรุงเทพ
อ่าเด็กมก
อ๋อเรียนคณะอะไรครับ
คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
มนุษยศาสตร์คณะอะไร
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์มิวโสดไหมครับ
อ่า โสดค่ะ
อ่าเฮ้ยโอเคโอเคเราเราเราอ่ากันเลย
โอเคเราต้องไม่เอิกกันเลยเราต้องไม่เอิกกันเลยมิวครับ ก่อนที่เราจะไปชี้เป้าให้กับคนดูคำถาม topic ประจำวันนี้คือมิวคิดว่าที่งาน อี ดี เอ็ม แห่งนี้มีรักแท้อยู่ไหมครับ
ก็ หายากอะนะ
เฮ้ยหายากเหรอ
ถ้าจะเจอมันคงต้องแบบ ดวงดีมากแน่เลยอะเรามาเราก็มาเที่ยวเราแบบมาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยคงไม่คิดว่าใครจะจีบหรือแบบสร้างความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้ามีคนคนหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นรักแท้ของเราเลยเขาอยากที่จะเข้ามาจีบมิวในงาน อี ดี เอ็ม นี้มากเขาต้องเข้ามาด้วยวิธีไหนถึงจะมัดใจมิวได้
ถ้าเกิดมางานนี้เราก็คงต้องมีความคิดเดียวกันป่ะ คือเรามาสนุกมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ชอบเพลงชอบ
อ่าเราชอบ
อ่
ดนตรี
ดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
าอ่า
เขาเขาเต้นด้วยกันได้
ใช
อ่าถ้าใครอยากที่จะติดตามความน่ารักของมิวนี่ต้องไปติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
่
นี่กัญญาลักษณ์มิวระคึกนะฮะมิวระคึก
ครับ
โอเค
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแอมค่ะ
โอ้โห
M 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 ครับผม
แอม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 อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ถ้าในโลกนี้ มีผู้ชายเพียงแค่สามคนเหลืออยู่บนโลกใบนี้ คือคนนี้ คนนี้แล้วก็คนนี้แอมมีความจำเป็นต้องเลือกสักคนจริงๆแอมจะเลือกใครครับผม
เลือกพี่
ทำไมครับ
เอ่อ อ้าว ไม่ตอบ
ทำไมครับ
ดูเป็นคนใจดี
อ่า
เฮ้ยนี่ก็ใจดีนะ
คือในงาน อี ดี เอ็ม แบบเนี้ยถ้ามีหนุ่มๆอยากที่จะเข้ามาจีบสาวน่ารักแบบแอมเขาต้องมาจีบด้วยวิธีไหนครับ
มาทักทายอย่างงี้
เข้ามาทัก
พูดด้วยดีๆ
อ่า
แอมครับอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย ประมาณนี้ป่ะประมาณนี้
ค่ะ
อ่า
ขอชี้เป้าหน่อยครับนี่เลยครับผม
กลับหัวนะอากลับหัว
ไม่มันเป็นสไตล์
อ๋อ
แต่คนเสิร์ฟไม่เจอนะบอกไว้ก่อนมัน
อ่ะแม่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 ใช่ไหมชื่อโอเคครับผมขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
เรามายืนคุยกันดีกว่ามา
ไม่เขายืนแล้ว
เยอะโยอ๋อ ชื่อแท้เจ้ามีนามว่าเยี่ยงใดหรือ
ฟิล์มค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับเอง
ยี่สิบ
เรียนที่ไหนครับ
เซาท์อีสบางกอก
คณะอะไรครับ
บริหารการตลาด
บริหารช่วยเอาบริหารชีวิตได้ไหม
ไอ้แคร์มึงดูไว้แคร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นบทเป็นบทการแสดงการแสดงถ้าในโลกเนี้ยเหลือผู้ชายเพียงแค่สามคนคือคนนี้คนนี้แล้วก็คนนี้
ขอการแสดง
จะเลือกใครแล้วมันมีความจำเป็นต้องเลือกจริงๆเลือกจริง
เอาพี่อะ
เพราะอะไร
ไม่รู้อ่ะดูกระล่อนดิ
เจ้าคนมีแฟนแล้วเหรอ
นี่คนหรือมะม่วงวะเนี่ยถ้าคนอยากที่จะเข้ามาจีบฟิล์มในงาน อี ดี เอ็ม แบบเนี้ยเขาจะเข้ามาจีบยังไง
พูดยากอ่ะ งานแบบเนี้ย เดินมาทักแล้วก็ยิ้มให้ดีกว่า
มันต้องเริ่มจากการยิ้มให้แล้วก็แบบทักทายพอเป็นกระใส
อ่า
ถ้าเราไปลุกมากมันจะทำให้ผู้หญิงน่ะเฮ้ยกลัวขอชี้เป้าฟิล์มหน่อยครับผมขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม เอารุนบักแตงโมถ้าใครชอบสาวน่ารักสไตล์ฟิล์มนะครับผมก็ไปติดตามกันได้ครับที่ ไอ จี นี้เลยโอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่ มีอะไรให้ผมรับประทานบ้างครับ
เป็นแสงโสมนะครับสี่ชื่อ
สี่ชื่อมีชื่ออะไรบ้าง
Snake Snake Fish Fish ตอนกลางวันเรากลัวฝรั่งงี้กินอันนี้เข้าไปเราพูดได้เลย
เฮ้ย
Snake Snake Fish Fish
จะไม่ไม่ไม่อันที่สองครับ
อ่า หมีไม่รู้ล้มสำหรับคนไทยสายชนชน
สามพี่
อันที่สามเป็น
กระทืบไลค์อ่าอันนี้ผมชอบ
ม้ากระทืบไลท์ อ่า สำหรับคนที่แอบไลค์
อ่าแอบไลค์แต่แอบชอบ
เอาแอบไลค์ กดหัวใจเขา
อ่าอันสุดท้ายครับ
อีกตัวเป็นนกนิรันดร์สำหรับผู้หญิงที่ชอบนกอะไรประมาณนี้ครับผม
อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับใครชอบแบบไหนก็ไปสรรหามารับประทานกันได้นะครับผม
โอเคครับ
ขอทราบชื่อเสียงเรียงนามหน่อยครับ
วันใหม่ค่ะ
ถ้าในโลกนี้เหลือผู้ชายอยู่แค่สามคนหมายจะเลือกใครครับ จะเขินนะพี่หรือว่า มีคนที่จะมาเข้าจีบวันใหม่ในงาน อี ดี เอ็ม แห่งนี้เขาต้องมาจีบด้วยวิธีการไหน
ก็เดินมาบอกตรงๆอะค่ะ
ว่า
อ๋อจีบ
ว่าเออว่าจีบ เออ
ชอบความน่ารักในสายแบบวันใหม่ หาเราสามารถติดตามได้ทางไหนครับ
เฮ้ย
มึงรับแอดทุกคนเลยปอน
เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นเขาแชร์ฟูมูลอยู่เฮ้ย
เออขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สาวหมวยตาสไลชื่ออะไรครับผม
ชื่อหมวยค่ะ
หมวยอ๋อมาเที่ยวกับใครครับวันนี้
เออมาเที่ยวกับเพื่อนค่ะพอดีเพื่อนวันเกิดด้วยก็เลยเออมีโอกาสมา
อ๋อมีแฟนไหมครับผม
ยังไม่มีค่ะช่วยหาให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ย
เอ้ยของกูของกูมีคนมาจีบเยอะไหมครับ
พอได้ค่ะ พอได้
เออแล้วทำไมเราถึงแบบไม่เลือกใครสักคนเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ให้เขาเสียดายเล่นๆอ่ะ
อ๋อให้เขาเสียดายเล่นๆคุยแล้วเห็นถืออะไรมาในมืออันนี้คือสูตรอะไรครับ
มากระทืบไลค์ค่ะ
เอาม้ากระทืบไลท์ทำไมถึงเลือกสูตรนี้ครับผม
อาจจะกินแล้วคึกคักก็ได้
กินแล้ว ครับหมวยคิดว่าที่งาน อี ดี เอ็ม แห่งนี้มีรักแท้อยู่ไหมครับ
รักแท้อาจจะมีแต่น้อย แต่ว่ารักอันนี้ดีกว่ามั้งคะ
ตามความน่ารักของหมวยนี่ต้องติดตามได้ทางไหนครับอ่า นี่เลยครับตาสีตาโอ้โหครับหมวยครับขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีนู่น
อ๋อทางนี้พี่ทำไมถึงแต่งแบบชุดน่ารักแบบนี้มาเลยอ่ะ น่ารักมากคือ
เป็นไรเป็นไร
มันจะตกอย่างเดียวเลย
ค่ะฉันเหงื่อเลยค่ะ
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
ชื่ออะไรครับผม
หมวยค่ะ
เฮ้ยเรามีสองหมวยเลยวันนี้
ชื่อหมวยเยอะมากเลย
หมวยเล็กกับหมวยใหญ่ว่าหมวยใหญ่ทั้งคู่ถ้ามีผู้ชายเหลือแค่สามคนบนโลกใบนี้แล้วเรามีความจำเป็นต้องเลือกสามคนนี้เลือกคนไหนครับ
คนนี้แล้วกันค่ะ
เพราะอะไรครับ
อยู่ด้านขวาพอดี
อ๋อเป็นคนถนัดขวาเออตรรกะใช้ได้
คือเหตุผลไม่มี
คิดว่าในงาน อี ดี เอ็ม แบบนี้มีรักแท้อยู่ไหมครับ
มีรักแท้แต่ว่านี่คือหลอกลวงนะคะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ไม่เคยเจอรักแท้ในงาน อี ดี เอ็ม เลยค่ะ
มีคนเคยมาจีบเราในงาน อี ดี เอ็ม หรือว่าในผับอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็มีค่ะ
เขาไม่ใช่รักแท้เลยเหรอ
ไม่ใช่เลยค่ะ
วิธีการของคนเหล่านั้นคือทำยังไง
ก็ชนแก้วขอไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ขอไลน์หน่อยครับผม ขอขอ ไอ จี ขอ ไอ จี
เฟซบุ๊กได้ไหมคะ
ชนชดาพร
ครับ
ครับผม
Yeezy made me do it แปลว่าเป็นสาวก Yeezy ใช่ไหมเนี่ย
ขโมยคนอื่นมา
อันนี้สายลักขโมยนะ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพลอยค่ะ
พลอยอายุเท่าไหร่ครับพลอยครับ
ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบเรียนที่ไหนครับ
มอกรุงเทพค่ะ
อ๋อเด็กมอกรุงเทพแล้ว
เด็กว่าเด็กมอกรุงเทพมีแต่คนน่ารักน่ารักเรารู้สึกไงถ้าเราคือหนึ่งในนั้นน่ะ
ก็เฉยๆมันมันคือความจริงอะค่ะ
อ๋อมันคือความจริงพลอยคิดว่าในงาน อี ดี เอ็ม แบบนี้มีรักแท้อยู่ไหมครับ
น่าจะมีนะคะ
เฮ้ยทำไมเราถึงคิดว่ามีครับ
เพื่อนสนิทก็ได้แฟนจากงาน
อ๋อคบกันนานไหม
ก็เขาก็ยังคบกันอยู่นะคะ
แล้วปกติคนมาจีบเยอะไหม
ไม่ค่อยมี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอชี้เป้าของพลอยหน่อยครับผมขอดู ไอ จี หน่อยได้ไหมครับนี่พลอยพลอยเด็ก
อ่านว่าอะไรครับ
ก็เป็นชื่อเกาหลี
อ้าวเป็นคนเกาหลีเหรอ
ก็พลอยเนี่ยแหละ
ผมถ้าใครชอบสาวน่ารักสไตล์เกาหลี ครับผม
หาโซนอาหารกินกันเลยพี่หมอเดี๋ยวเราจะมีเกมให้พี่เล่นด้วยข้างในเดี๋ยวมา ตอนนี้เรามาอยู่ที่โซนอาหารกันแล้วนะครับเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
มันมันตามธรรมเนียมของเดอะสแน็ค
ใช่รอบที่แล้วคือสั่งอาหารเหมือนเดิมแต่ไปพูดภาษาจีนแต่รอบนี้เป็นยังไงครับพี่
ครั้งนี้เราจะทำการสั่งอาหารแต่ห้ามพูดห้ามชี้ห้ามทำอะไรเด็ดขาดไปยืนนิ่งๆและต้องเอาอาหารมาให้ได้ ต้องหาผู้โชคดีจะไปก่อน
ไปออก
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
วันนี้ร้านช็อกโกแลตค่ะ ไว้อะไรช็อกโกแลตสองอย่าง กี่อัน อีกหนึ่งอันหรือสองอัน เลือกกี่อันจริงๆพี่เอากี่อัน เอาดีๆพี่เอากี่อัน หนึ่งหรือสอง เอาหนึ่งใช่ไหม เอาอีกเหรอจริงอ่ะ เหมือนกันปะ
ยอดมึงพูดอะไร
พูดได้เหรอ
มึงไม่ของจริงว่ะ
เห็นหน้ากูเขารู้แล้วกูเอาอะไร
อ๋อที่แบบทุกๆคลิปที่มึงเงียบเนี่ยมึงก็รู้ว่าคนดูเขา
อ่านใจออก
คิดอะไร
อ่า
อ๋อกูอยากกินเบอร์เกอร์อีก
พอแล้ว
เนี่ยผมก็เป็นสาวๆน่ารักน่ารักก็ไม่รู้ว่าเขาจะเจอรักแท้ในคืนนี้หรือเปล่าในงาน SangSom present
Full Moon Party ครับผม
Right in Bangkok.
ใครที่ไปเที่ยวแล้วอยากจะจีบสาวสาวๆส่วนใหญ่เราไปเจอเขาไม่ชอบคนที่ลุกเยอะเกินไป
อ่าใช่ลืมครับผม กดไลค์ครับ กด subscribe ครับ แล้วกดติดตาม ไอ จี ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอเอาตัวและหัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ